ไม่มีใครขโมยนะ <laughs> ครับ ดอกไม้ใบไม้ครับหลวงตาท่าน ท่านจะเหยียบแล้วมันจะอาจจะลื่นครับแล้วก็ ใบไม้บางใบมันบางทีมันร้อนครับ ร้อนมาก มีใบไม้ดอกไม้ดอกไม้อาจจะลื่น ก็ให้ว่างเฉพาะผ้าครับ
ขยับออกจากเส้นขาวหน่อยนะครับอันตรายถนน
แต่ไม่เป็น ผ้าถุงครับไม่เป็นผ้าสิ้น เป็นผ้าขาวม้าผ้าห่มผ้า ปู ที่คิดว่าจะเอาไปเป็นสิริมงคลครับ บางคนก็เก็บไว้เลยครับเก็บไว้โชว์ในตู้หรือหิ้งพระ แล้วแต่ครับแล้วแต่ ครับ
ใครจะถ่าย
อันนี้มาจากไหนกันครับผม
นี่อยู่นี่แหละค่ะบ้านโคกสูงค่ะ
เอาอยู่นี่อันนี้บ้านโคกสูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตำบล
ตำบลปากใด
บักได
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้อยู่บ้านแถวนี้ครับบริเวณนี้ครับ นำรถมาเจิมด้วยไอ้มาให้ท่านได้เหยียบเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเป็นสิริมงคลครับ สาธุสาธุครับอันนี้บ้านไหนครับแถวนี้
บ้านโคกสูงค่ะ
โคกสูงเนาะบ้านโคกสูงครับ ครับผม สาธุสาธุครับที่ได้มาครับผม นี่มาจากไหนกันครับ
มาจากนี่แหละค่ะบ้านโคกสูงค่ะ
อยู่แถวนี้เนาะ อยู่บ้านโคกสูงนะครับเนาะ ครับผม อ่าอยู่บ้านโคกสูงนะครับอ่าสาธุสาธุครับผม
อ่า
กันปัตนาในน้ำนี่
ครับ
ไหนล่ะท่านว่าไหนล่ะจีนมามามาลูกมา
ครับ ก็ ก็พยายามให้นั่งเป็นแถวเดียวครับเพื่อที่จะให้หลวงตาได้เดินได้สะดวกครับ เดินเคาะได้สะดวกและรวดเร็วครับเพื่อให้การเดินทางเราไม่ติดขัดมากมายครับ ช่วยให้หลวงตาเดินทางได้เร็วขึ้น ระยะทางสี่ร้อยกว่ากิโลครับ กว่าจะถึง นครพนมครับ นะครับหลวงตาผ่านมาถึงนี่แล้วครับ หลวงตาเดินเร็วมากครับ
พี่เสื้อขาวขยับมาข้างหน้าหน่อยนึงครับพี่พี่
แต่ไว้แต่ไว้แต่ของไว้แต่ของไว้
แม่แม่ไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะ แม่เสื้อขาวไม่ต้องไม่ต้องก้มแห้ง ไม่ต้องก้มแห้งนะไม่ต้องก้มแห้งครับ
ครับด้วยแรงศรัทธาครับประชาชน
พ่อแตะน้ำไปครับแตะน้ำ
ชาวบ้านครับมาร่วม รอรับหลวงตาตลอดแนวเส้นทางครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากครับ
ต้องก้มแห้งนะครับต้องก้มแห้งนะ พ่อแตะน้ำไปครับแตะน้ำ พ่อไม่ต้องก้มแห้งนะพ่อ ตั้งขนาดนี้นะครับ แม่แตะน้ำครับแตะน้ำไปแตะน้ำ
ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านบริเวณบ้านโคกสูงครับตำบลบักไดอำเภอพนมไออำเภอ พนมดงรักครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขณะตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบนาทีครับยังอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับใครที่จะดักรอด้านหน้าก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ต้องก้มนะต้องก้มยืดยืดตัวขึ้น
ท่านจะเดินทางไป บริเวณอำเภอ ก่อนถึงอำเภอกาบเชิงครับแต่เส้นทางไปกาบเชิงครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับตอนที่อยู่บ้านโคกสูงนะพี่น้องอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
พนมดงรักนะครับ หาโล
เออเราบอกว่า
ตา น้ำเต็มรถหนึ่งแล้วจะเอาไปลงที่ศูนย์เด็ก
พอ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 
น้ำเต็มรถ
อะไรครับ
ตอนนี้
ข้างในครับ
พยายามเข้ามาหนา
น้ำที่
ใช่ครับ
เอ่อ
แต่น้ำเลยครับแต่น้ำ
ประชาชน ได้บริจาคมาครับ เต็มรถ ก็ จะนำไปบริจาคให้กับศูนย์เด็กครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เมื่อกี้ เจ้าหน้าที่ได้สอบถามหลวงตาว่าบริจาค ให้กับศูนย์เด็ก หลวงตาก็จะบอกสาธุครับ บอกว่าบริจาคเลยครับ หลวงตา
ยังยังครับ
ประมาณว่า ได้เลย
ครับ ประมาณบ่ายสองครับ
บ้านโคกสูงครับ
ครับเรายังคงตามติดต่อนะครับ ติดตามหลวงตาบุญชื่นครับ <laughs> เรายังคงเกาะติดนะครับหลวงตาบุญชื่น ครับ เรายังอยู่ในบริเวณหมู่บ้านโคกสูงนะครับตำบลบักไดอำเภอพนมสารคามจังหวัด ไอ้พนมดงรักครับขอประทานโทษ
นะครับ
พนมสารคามไปไกลเหลือเกิน ขอโทษขอโทษ เดี๋ยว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 แฟนเพจลงลงลงทางลงทาง
คิดอะไรอยู่พนมสารคาม
<laughs> พนมดงรักครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
มาต้องก้มนะครับมาต้องก้มมาต้องก้มนะครับมาต้องก้ม
วันนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีครับ อยู่ที่หมู่บ้านโคกสูงครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับกำลังมุ่งหน้า ไปอำเภอกาบเชิงครับ วันนี้หลวงตาเดินองค์เดียวครับเพราะว่าพระทองคำที่ตามมาจาก อรัญญประเทศนะครับ ไม่ไหวครับเนื่องจากสุขภาพร่างกายแย่ครับเท้าเป็นแผลแล้วก็พุพองครับ แสบเวลาโดนพื้นแล้วมันจะแสบ มากครับเพราะพื้นมันร้อนมาก ที่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับติดพลาสเตอร์เต็มเท้าเลย ทั้งสองข้าง แทนพื้นรองเท้าครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทนได้ ก็ได้กลับวัดเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็นให้กลับไปวัดที่อรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วครับ ชื่อพระทองคำนะครับ พระทองคำนั้นได้ เอ่อ เห็น เห็นว่า หลวงตาบุญชื่นครับผ่าน ก็เลยว่าจะขอตามไปด้วยที่นครพนมครับ แต่ด้วย ร่างกายนะครับ สภาพร่างกายครับไม่ไหว ก็ต้องขอ ลากลับวัดก่อน ในระหว่างทางก็อาจจะมีพระรูปอื่นนะครับที่มาร่วมด้วย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ก็ ไม่ไหวกันครับก็ ลากลับวัดกันไป หลายรูปแล้วครับ ครับ ตอนนี้ หลวงตาก็กำลังเดินออกจากบ้านโคกสูงครับ มุ่งหน้าไปสู่ บ้านข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นบ้านอะไรกันครับ ตามมาเลยครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มาคอยอำนวยความสะดวก มีอาสากู้ภัยครับในเขตอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่งต่อ จาก อำเภอบ้านกวด อำเภอละหานทรายครับ ช่วยกัน อำนวยความสะดวกให้หลวงตาไป ถึงจุดหมายที่นครพนมครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ครับสดชื่นแจ่มใสครับบรรยากาศดีมากเลยครับ แต่สายๆคนนี้อาจจะร้อนเหมือนเดิม นี่ครับ นี่ครับชาวบ้านชาวบ้านครับ มารอต้อนรับนะครับหลวงตาครับ
เอาเลยเต้ข้าราชการ ของทหารของอะไรก็ออกไปนะคะ มามาเก็บมาเอาเดินอ้อมไปนู้นเอาทหาร
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับก็มาอำนวยความสะดวกให้หลวงตานะครับในเรื่องการจัดระเบียบการ ต้อนรับ หลวงตาว่าควรมีข้อปฏิบัติเช่นใดเพื่อให้หลวงตานั้นได้ทำภารกิจรุ่ล่วง โดยเร็วนะครับเพื่อไม่ให้การเดินทางของหลวงตาครับติดขัดครับผม อ่านี่บ้านอะไรกันครับผมมาจากบ้านอะไร
ไทยสันติสุขค่ะ
ไทยสันติสุขอ๋อมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันอยู่ข้างในนะครับบ้านไทยสันติสุขยังอยู่ในบักใดไหม
บักไดค่ะ
อ่าบักใดนะครับอำเภอ
อำเภอพนมดงรัก
พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับญาติโยมมารอกัน ครับผมด้วยแรงศรัทธาครับสาธุสาธุครับ
สาธุ
บ้านสันติสุขเนาะ ใช่บ้านสันติสุขไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาจากบ้านสันติสุขบ้านไทยสันติสุขครับ นี่ครับ
นั่นไหว้ดู
<laughs>
น้ำจะให้พระ เคาะให้ก็เอาไว้ น้ำมนต์ น้ำจะให้พระเคาะแล้วเป็นน้ำมนต์ทางนู้นก็รวมแล้วจ้ะ
ครับ ครับครับมีมีขวดสองขวดก็ยกเลยครับอ่า ยกไว้รอสักชั่วโมงหนึ่งครับรอเลย <laughs>
ไม่ได้เอาน้ำ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมครับ
ไหวโร ไหวโร
แป๊บเดียวเองเพราะฉะนั้นเอาให้คุ้ม <laughs> อธิษฐานให้เยอะครับ
พรุ่งนี้ได้ได้ตามอีกไหม
ไม่รู้เลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรถ้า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 มา บอกเขา
มาด้วยเหรอ
ฮะ
อ๋อจะบอกพี่มารีว่า
ให้เอา ไม่มีโทรศัพท์มาเลยวันนั้นออกมาก็ออกมาเลยขอสักเครื่องนึง
อ๋อ
ไอ้ แล้วก็ไอ้ กระเป๋าเอาสะพายอันเล็กๆก็พอใบหนึ่งเอาไว้ใส่ยาเลย
ได้ได้ ได้ครับถ้ามานะ
ถ้ามาถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
โอเคครับผม
ครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านไทยสันติสุขครับบริเวณบ้านแยกบ้านไทยสันติสุขครับ อ่าตำบลบักไดอำเภอ พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีครับ หลวงตายังอยู่บริเวณนี้ครับ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ
เขตผม
บอกกับยามาข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยรถจะมาตั้งก็ได้ครับรถไปตั้ง รถมาเคาะครับขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้าขยับมา ขายกขึ้นครับต้องขึ้นได้ ต้องก้มเด้อไม่ต้องก้ม ตั้งโต๊ะไว้
ครับตอนนี้เรายังอยู่บริเวณแยกบ้านไทยสันติสุขครับ ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักครับจังหวัดสุรินทร์ครับ กำลังจะเข้าสู่บ้านโนนยางกุดนะครับ ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เช่นกันครับ บ้านโนนยางกุดครับ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีครับ กำลังจะเข้าสู่บ้านโนนยางกุดครับตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับพระทองคำนะครับที่ติดตามมาครับได้กลับวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สระแก้วครับ เพราะว่าด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ไหวครับ ท่านเลย หลวงตาเลยบอกให้กลับวัดครับ การเดินด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ครับอาจจะ ทำให้เจ็บป่วยแล้วก็ ไม่สามารถทนต่อความบาดเจ็บ ทนต่อแผลที่พุพองครับที่เท้าได้ครับ ตอนนี้เรายังตามติดนะครับหลวงตาบุญชื่น เราอยู่ที่บ้านโนนยางกุดนะครับตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับ เวลา เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีครับ เวลาการ ไลฟ์สดอาจจะดีเลย์ครับผมจึงต้องย้ำเรื่องเวลานิดนึง ส่วนเรื่องสถานที่ผมจะสอบถามไป ตามเส้นทางเรื่อยๆครับ เพราะบางทีเอ่อไม่เราไม่ใช่คนพื้นที่ก็อาจจะผิดพลาดพลั้งไปบ้างครับต้องขออภัยไว้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอยา ไม่ดีเลยของของโตบอก สว่างนี่ นี่สว่างนี่สว่างจ้างนี่กัน ต้อง แล้วก็ของ อ่า
ครับเดี๋ยวเราจะไปดักรอด้านหน้าครับเพื่อจะสอบถามชาวบ้านว่า มาจากไหนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มารับหลวงตาครับ
วันโรงเรียนเขา
เดี๋ยวจับหน้าหมดได้เด้อค่ะเด้อ ระวังน้ำด้วยค่ะ มาแทนนะแตะกัน
ครับไม่ทันครับหลวงตาท่านเดินเร็วมาก ครับมีคณะติดตามแม่ชี มีแม่ชีแล้วก็ชาวบ้านครับที่ มีความศรัทธาเลื่อมใส เดินไปกับหลวงตาด้วยครับในวันนี้ ตลอดเส้นทางครับก็จะมีผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงตาครับก็จะมาขอร่วมเดินด้วยอย่างเช่นหนูน้อยคนนี้ครับตั้งแต่เมื่อวาน <coughs> วันนี้ก็ยังเดินติดตามหลวงตาด้วยครับ
ยกน้ำครับยกน้ำกับของที่ถวายยกขึ้นเลย
ยังคงมีชาวบ้านครับมานั่งรอหลวงตา ขาดสายครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตามตลอดเส้นทางครับ บ้านใกล้เรือนเคียงเส้นถนนที่อยู่ติดถนนแล้วก็บ้านที่อยู่ด้านในครับที่ไม่ติดถนนก็พากันออกมาต้อนรับที่ถนนเส้นใหญ่ครับ
เดี๋ยวขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวขึ้นมาอีก ผ้าจะให้เหยียบขึ้นมาหน่อยเลย ผ้าให้เหยียบไหมผ้าผ้าจะให้เหยียบไหม อ่าผ้าให้เหยียบก็เดี๋ยวเดี๋ยวผ้ากันมา เดี๋ยวผ้ากันมาสักท่อนนึงอ่าแล้วระวัง
ครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล ในการ บอกให้ ชาวบ้านที่มาเตรียมรอรับนะครับปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้สะดวกสบาย ในการเพื่อให้สะดวก และรวดเร็วในการเดินของหลวงตาครับ นี่ครับ อันนี้อยู่บ้านไหนกันครับ
โดนยางโดนยาง
อ๋อบ้านโนนยางกุด
ค่ะบุรีรัมย์ก็มา
บุรีรัมย์ด้วย
จ้า
อ๋อมาจากอำเภออะไรครับ
มาจาก
อำเภอเมืองเลยโอเคครับ นี่ครับ คนที่ศรัทธาในหลวงตานะครับมารอดูบารมีหลวงตาครับ
จ้า
มาจากทุกที่เลย สาธุสาธุนะครับ มารับบุญรับบุญด้วยกันรับบุญด้วยกันครับ
ตามมายกมือลงนะครับไม่ต้องก้ม
มีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
หลบหลบลงไปนิดนึงได้ไหม
หลบเข้าไปข้างในนู่นน่ะ
อุ้ยบ้าไปทางให้หน่อยได้ไหมพี่ให้ขับ
นิดเดียวนิดเดียว
อย่าให้ผมขับหน้าผมขับเดี๋ยวผมขับเลยลงมาเลยนะ
นู่นเลยแบบ
หลบลงไปนิดนึง
ครับ โอ้โหครับรถใหญ่มาก
ถ้าไม่หลบยกเข้าป่าไหนนะรถคันเนี้ย
โอ้ ยอดเลยรถ
เจ้าก็อยู่บนรถเจ้านี่ก็ได้ไม่ต้องไปตรงที่
ครับตอนนี้ หมู่เอ่อเจ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีครับเราอยู่ที่หมู่บ้านโนนยางกุดครับตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักครับจังหวัดสุรินทร์